จิตศรัทธาได้ร่วมทำบุญในครั้งนี้ จะได้รับใบอนุโมทนาบัตรและได้รับการลดหย่อนภาษี โอกาสดีๆ มีครั้งเดียว เสริมสิริมงคล
อีก3 กิโลมุ่งสู่บ้านเสาลี
315 ปีเมืองพนา จึงขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างบุญสร้างกุศล สร้างประวัติศาสตร์เมืองพนาในครั้งนี้ร่วมกันนะคะ
ไอ้ดำเจ้าบ่สร้างช่อง YouTube เจ้า
มีอยู่
อัปคลิปลงเรื่อยอยู่บ่
บ่ ของตาอัพลงเทื่อหนึ่ง
โอ้ย ฮะ
ของตาอัพลงเทื่อหนึ่ง
เออ โอ้ย เราต้องมีตัวตนในโซเชียลเด้อ้าย
บ่คือ
ลองเบิ่ง เว้าพื้นในปานลง YouTube บ่วะ <laughs> โอ้ย เราก็เฮ็ดเลี้ยวดีคักหมอลำปาน ซื้อในวงการเปลี่ยนใหม่เลยอีกเลยอ้าย
ขอเชิญร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์สร้างอนุสาวรีย์พรานทีพรานทองบรรพบุรุษผู้สร้างเมืองพนา
ปานเพชร เราไปอยู่คำขุนล่ะ
มานานกว่า 315 ปี
คำขุนรวมมิตรติดตามได้เลยครับ
ในวันพุธที่ 20 กันยาย น
หมอลำปาน
พุทธศักราช 2566 ณ ศาลหลักเมืองพนา จังหวัดอำนาจเจริญ เพื่อเป็นการรำลึกถึงสองพรานพี่น้องที่สร้างบ้านแปลงเมืองพนามา จึงขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคี
บ้านอีเก้งแม่นบ่นี่
บ้านหนองข่า
สร้างอนุสาวรีย์พรานทีพรานทอง
อ๋อบ้านหนองคา
ตามกำหนดการดังนี้ โดยเริ่มเวลา 7:30 น.เริ่มบูชาแผ่นเงินแผ่นทอง รับวัตถุมงคลบรรจุใต้ฐานอนุสาวรีย์พรานทีพรานทอง
นี้เราอยู่บ้านหนองคานะครับ
รับบริจาคข้าวต้มมัดจำนวน
ออกประชาสัมพันธ์
315 มัด ตามอายุการตั้งเมืองพนา
สมโภช ศาลหลักเมืองแล้วก็
รับสายบุญกองผ้าป่าจากหมู่บ้านต่างๆ
วางศิลาฤกษ์พานที่พานทองนะครับ
และผู้มีจิตศรัทธา
ในงาน ในวันที่
และเวลา 9:09 น.
20 นะครับ เริ่มแต่7โมงพุ่นล่ะครับมาก่อนหน้าก็ดีครับ
เริ่มพิธีบวงสรวง
มาแต่ 6โมงพุ่นล่ะ
เวลา 9:30 น.พระสงฆ์14รูปเจริญพระพุทธมนต์
วัดเนกขำครับ
พระพุทธคุณ
เนกขมมาลาราม
พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ และพิธีสมโภชศาลหลักเมืองพนา
บอกคือไอ้หยองบ่ได้หรอกไอ้หยองเรารีวิววัด
เวลา 10:39 น.เริ่มพิธีวางศิลาฤกษ์ พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา14รูป พิธีทอดผ้าป่าสามัคคี สร้างอนุสาวรีย์พานทีพรานทอง
เขตอบต. พนาเนาะอ้ายเนาะอ้ายนี่
เวลา 11 นาฬิกา
แม่น
เขตอบต.พนานะครับ
ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุ
ลานนี้เฮากำลังสำรวจทางให้ท่านนะครับผม
ถวายปัจจัยไทยธรรม ปิ่นโตอาหารคาวหวาน จากประชาชนทุกภาคส่วน เวลา 11:30 น.มอบใบอนุโมทนาบัตรผู้ร่วมบริจาคสมทบทุนสร้างอนุสาวรีย์
หน้าฝนครับปกติครับพื้นจืด
ในโอกาสนี้คณะสงฆ์อำเภอพนา นำโดยท่านพระมหาสำลีกิติปัญโย เจ้าคณะอำเภอพนาและสังฆราวาสนายธนัชชัยทวีปนายอำเภอพนา
คนไหนเสียงบรรยายคือหัวหน้า
พร้อมคณะกรรมการสร้างบ้านแปลงเมืองพนา
สุชาดาครับ
และว่าที่พันตรีผจญลักษณ์อินทรจันทร์
สุชาดากระดาษนะครับผมเป็นคนลงเสียงให้นะครับผม
นายกเทศมนตรีตำบลพนา ซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการสร้างบ้านแปลงเมืองพนา และ
เพลงประกอบก็มีเพลงชาวพนาแล้วก็เต้ยโขง
ประธานจัดงานในครั้งนี้ ขอกราบอนุโมทนาบุญ
สองเวอร์ชันนะครับผม
ท่านผู้มีจิตศรัทธาจิตอันเป็นกุศลได้ร่วมคิดร่วมสร้างบ้านแปลงเมืองพนามาณโอกาสนี้ โดยท่านผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมทำบุญในครั้งนี้จะได้รับใบอนุโมทนาบัตรและได้รับการลดหย่อนภาษ
เป็นจังไดครับมื้อนี้ สั่นหัวเลยครับ ทางก็แบบนี้ครับผมี มีสองทางให้เลือกครับแต่เรามุ่งหน้าครับ
โอกาสดีๆมีครั้งเดียวเสริมสิริมงคล 315 ปีเมืองพนาจึงขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านมาร่วมเป็นส่วนหนึ่ง
โอ้ยไฮหน้า
ในการสร้างบุญสร้างกุศล
เขียวครับเขียวขจี
สร้างประวัติศาสตร์เมืองพนาในครั้งนี้ร่วมกันนะคะ
นี่แหละครับอีสานบ้านเฮาครับผม ทางก็ยังเป็นดินแดงอยู่ครับบางหม่องเด้อครับดินแดงยังมีอยู่ ไผคิดฮอดบรรยากาศเก่าๆก็มาได้นะครับผม นานี่ปลาหรือกบหลายอ้าย หรือทั้งสอง
อืม
นานี่กบหรือปลาหลาย
นี่ ปลาท่องโก
โอ้
ปลาท่องโกหลายอยู่
ปลาต้องโกขายมีน้ำเต้าหู้อยู่บ่บัด โอ้ยหมกร่างได้อีก
ขอเชิญร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์สร้างอนุสาวรีย์พรานทีพรานทองบรรพบุรุษผู้สร้างเมืองพนามานานกว่า 315 ปีในวันพุธที่ 20 กันยายน
มาเด้อครับมาเอาบุญนำกัน
พุทธศักราช 2566 ณศาลหลักเมืองพนา
20 กันยายน 65นี่แหละครับโอ้ 66โอ้ผิดอีกแล้ว
จังหวัดอำนาจเจริญเพื่อเป็นการรำลึกถึงสองพานพี่น้องที่สร้างบ้านแปลงเมืองพนามา
จังไดเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องอาวุธไทยพนานะครับผม
จึงขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพทำบุญทอดพระป่าสามัคคี สร้างอนุสาวรีย์พานทีพานทอง
ใส่น้ำคุณซื้อเมืองเพื่อนแล้ว
ตามกำหนดการดังนี้โดยเริ่มเวลา
โปรโมทบ้านเพื่อนนี่ จังไหนนี่แหละครับ
7:30 น.เริ่มบูชาแผ่นเงินแผ่นทอง
ซื้อในวงการเนาะครับ
รับวัตถุมงคลบรรจุใต้ฐานอนุสาวรีย์พานทีพลานทอง
ใครสนใจอัดสปอร์ต
รับบริจาคข้าวต้มมัดจำนวน
ติดต่อได้ทาง เพจอาวุธเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับผม
315 มัด ตามอายุการตั้งเมืองพนา รับสายบุญกองผ้าป่าจากหมู่บ้านต่างๆ
ราคาเป็นกันเองครับ inbox มาได้ครับผมว่าต้องการสปอร์ตโฆษณาแบบใด
และผู้มีจิตศรัทธา และเวลา 9:09 น.
โฆษณาเองของน้ำได้
เริ่มพิธีบวงสรวง เวลา 9:30 น.พระสงฆ์14 รูปเจริญพระพุทธมนต์ พระพุทธคุณ
เทศบาลเขาจะรับ
พระธรรมคุณ
แห่หมอลำอยู่ไหว
พระสังฆคุณ และพิธี
บ่
บ่รับเนาะประชาสัมพันธ์อย่างเดียว
สมโภชศาลหลักเมืองพนา
ข้าน
ด้าน
เวลา 10:30 19 นาทีเริ่มพิธีวางศิลาฤกษ์พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา14 รูป พิธีทอดผ้าป่าสามัคคี สร้างอนุสาวรีย์พานทีพลานทอง
โอ้บ้านไม่ใหญ่บ้าน
เวลา 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุ
อีก 80 เมตรพุ่นเด้อฮอดบ้านเรา
ถวายปัจจัยไทยธรรม ปิ่นโตอาหารคาวหวาน จากประชาชนทุกภาคส่วน เวลา 11 นาฬิกา 30 นาทีมอบใบอนุโมทนาบัตรผู้ร่วมบริจาคสมทบทุนสร้างอนุสาวรีย์
แกก็ยังบ่เซาคักดอก แกน่าจะเซาอยู่ดอก
ในโอกาสนี้คณะสงฆ์อำเภอพนา นำโดยท่านพระมหาสำลีกิติปัญโย เจ้าคณะอำเภอพนาและฝ่ายฆราวาสนายธนัชชัยทวีปนายอำเภอพนา พร้อมคณะกรรมการสร้างบ้านแปลงเมืองพนา และว่าที่พันตรีเผชิญลักษณ์อินทรจันทร์
โอ้
นายกเทศมนตรีตำบลพนา ซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการสร้างบ้านแปลงเมืองพนา
ริมตลิ่งหนองน้ำครับผม
และประธานจัดงานในครั้งนี้ ขอกราบอนุโมทนาบุญ
ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์นะครับผม
ท่านผู้มีจิตศรัทธา จิตอันเป็นกุศล ได้ร่วมคิดร่วมสร้างบ้านแปลงเมืองพนามาณโอกาสนี้ โดยท่านผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมทำบุญในครั้งนี้ จะได้รับใบอนุโมทนาบัตรและได้รับการลดหย่อนภาษี โอกาสดีๆ มีครั้งเดียว เสริมสิริมงคล 315 ปีเมืองพนา จึงขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างบุญสร้างกุศล
มาครับบ้านคึมครับบ้านคึม
สร้างประวัติศาสตร์เมืองพนาในครั้งนี้ร่วมกันนะคะ
บ้านคึมคือฟ้าแจ้งแถวบ้านได้ นี่เกือบลืม สปอร์ต3 นาที 50 วิ นะครับ คันรับเอกชนก็1,500แล้วครับผม นาทีละ500
ขอเชิญร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์สร้างอนุสาวรีย์พรานทีพรานทองบรรพบุรุษผู้สร้างเมืองพนา มานานกว่า 315 ปี ในวันพุธที่ 20 กันยายน พุทธศักราช 2566 ณศาลหลักเมืองพนา
หน่วยงานใดสนใจอัดสปอร์ตครับติดต่อได้ครับผม
จังหวัดอำนาจเจริญเพื่อเป็นการรำลึกถึงสองพานพี่น้องที่สร้างบ้านแปลงเมืองพนามา
ทางเพจอาวุธเอนเตอร์เทนเมนต์ครับผม
จึงขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพทำบุญทอดพระป่าสามัคคี
ให้เขียนบทให้ คิด 200 บาทครับ
สร้างอนุสาวรีย์พานทีพานทอง ตามกำหนดการดังนี้ โดยเริ่มเวลา 7:30 น.
จึ๊ด
เริ่มบูชาแผ่นเงินแผ่นทอง รับวัตถุมงคลบรรจุใต้ฐานอนุสาวรีย์พานทีพลานทอง
โอ้ย
รับบริจาคข้าวต้มมัดจำนวน
บรรยากาศ
315 มัด ตามอายุการตั้งเมืองพนา
ฮะ เดี๋ยว
รับสายบุญกองผ้าป่าจากหมู่บ้านต่างๆ
ยอง เอาโอเคไปอ้าย
และผู้มีจิตศรัทธา และเวลา 9 นาฬิกา 9 นาที เริ่มพิธีบวงสรวง
อ้ายเราไปยิงกระต่ายนะครับ
เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที พระสงฆ์14 รูปเจริญพระพุทธมนต์ พระพุทธคุณ พระธรรมคุณพระสังฆคุณ
โอ้ย
และพิธีสมโภชศาลหลักเมืองพนา
บรรยากาศ
เวลา 10 นาฬิกา 39 นาที เริ่มพิธีวางศิลาฤกษ์ พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา 14 รูป พิธีทอดผ้าป่าสามัคคี สร้างอนุสาวรีย์พรานทีพรานทอง เวลา 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุ
เอ้าเดี๋ยวพบกันไหม ในคลิปต่อไป